สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อแดงมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแจกผ้าป่านะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม ที่มาของชื่อรุ่นแจกผ้าป่าก็คืออ่าตอนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ จะมีคณะผ้าป่ามาทำบุญที่วัดเขาบันไดอิฐนะครับ หลวงพ่อแดงท่านก็เลยให้จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกไว้แจกในงานบุญ ผ้าป่านะครับผม นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด หก บล็อกนะครับผม บล็อกที่นำมาให้พี่ๆรับชมวันนี้ก็จะเป็นบล็อกเจ็ดใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับผมที่ด้านหลังเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็จะเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับผม องค์หลวงพ่อแดงเนี่ยครึ่งองค์นะครับ นี่ครับ แจกผ้าป่าปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม บล็อกเจ็ดใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม เส้นหน้าผากสามเส้นนะครับผม สังเกตเปลือกตาทางด้านซ้ายมือเราครับผม เปลือกตาด้านบนนะครับ จะแกะให้มีเส้นเด้งขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ เปลือกตาทางด้านซ้ายมือเรานะครับผม เปลือกตาด้านบน แล้วก็เลื่อนลงมาบริเวณปากของหลวงพ่อแดงนะครับผม ปากทางด้านขวามือเนี่ย จะมีการแกะให้เป็นสองเส้นนะครับ ริมฝีปากด้านบนนะครับผม แกะให้เป็นสองเส้นนะ นี่ครับ เส้นคอสามเส้นคมชัดนะครับ ริ้วจีวรคมชัดครับผม แจกผ้าป่าเนี่ยก็จะมีทั้งบล็อกลึกแล้วก็บล็อกตื้นนะครับผม อันนี้ผมจะเอาเป็นบล็อกลึกมาให้ชมนะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับผม พศสองห้าศูนย์สามนะครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือบริเวณเหนือศีรษะของหลวงพ่อแดงจะมีเหมือนเป็นก้อนเนื้อเกินอยู่นะครับผม นี่ครับ เราก็ไล่ดูนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหน้าก็คือบริเวณใต้สังกติหรือว่าใต้จีวรตรงเส้นครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับผม จะคมลึกแล้วก็ตะแคงนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของเหรียญนะครับ จะมีเส้นซ้อนอยู่ด้านใน นี่ครับ เป็นจุดที่ลึกที่สุดของเหรียญนะครับผม นี่ครับ จะมีเส้นซ้อนอยู่ด้านในนะครับผม พระครูญาณวิราชแดงนะครับ เราพลิกมาดูด้านหลังนะครับผม บล็อกเจ็ดใหญ่เนี่ยจะสังเกตได้ว่า วงกลมขอบเหรียญด้านในนะครับ จะไม่ได้เป็นวงกลมแบบ วงกลมสนิทนะครับ ก็จะมีเป็นนะครับ จะนูนขึ้นแบบนี้ครับ ก็คือจากบล็อกเลย นี่ครับ ก็จะมีตรงด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่แยกบล็อกก็คือตรงอักขระที่เหมือนเลขเจ็ดที่อยู่ด้านใต้นะครับ นี่ก็จะเป็นบล็อกเจ็ดใหญ่นะครับผม สังเกตบริเวณวงกลมด้านในนี้นะครับ จะมีเส้นแตก ชี้ลงมานะครับผม นี่ครับ เส้นแตกจากวงกลมนะครับผม ชี้ลงมาหาเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็อักขระที่เหมือนสระอิ เห็นไหมครับ ปลายแหลมที่ชี้ไปฝั่งนี้จะมีความแหลมคมครับ เหรียญแจกผ้าป่านะครับผม เห็นไหมครับขอบ เหรียญด้านนอกนะครับเขาจะไม่ได้เป็นแบบวงกลม ดิกเลยครับนะครับก็จะมีขอบ ที่ slope แบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยของบล็อกเจ็ดใหญ่ก็คือจะมีเส้นสายฝนนะครับผมด้านหลัง เห็นไหมครับ แล้วก็ตะแคงดูนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีเส้นสายฝนนะครับผม ส่วนขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นการตัดหยาบและหักครับผม นี่ครับ บล็อกเจ็ดใหญ่เนี่ยขอบตัดก็จะมีเอกลักษณ์นะครับที่เป็นจุดสังเกตก็คือบริเวณตรงคำว่าปีนะครับผม นี่ครับร่องขอบตัดจะเว้าลงไปเห็นไหมครับ ตรงคำว่าปีนะครับถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยครับเราไม่ต้องลงลงกล้องเราก็จะเห็นได้ว่าจะเว้าลงไป นี่ครับ ก็จะเป็นการตัดหยาบและหักนะครับผม เอกลักษณ์ที่ต้องจดจำก็คือตรงคำว่าปีนะครับร่องตัดจะเว้าลงไป นี่ครับเห็นไหมครับ ขอบตัดอีกฝั่งนะครับผม ก็เป็นการตัดหยาบนะครับผมสลับนูนต่ำนูนสูงนะครับ เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแจกผ้าป่านะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก บล็อกเจ็ดใหญ่นะครับผม นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าผมได้บล็อกอื่นเพิ่มเติมจะนำมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ